สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการเอ็มไทยข่าวภาคซ่า
เอ็มไทยข่าวภาคซ่าค่ะ
นะครับผมอยู่กับผมนะครับนิวนนท์เมธ
แล้วก็แป้งนะคะ
นะฮะอยู่กับสองคนเหมือนเดิมเลยนะครับกับรายการ Mthai ข่าวภาคซ่านะครับ
ใช่แล้ว
รายการข่าวรูปแบบใหม่นะฮะที่นำเสนอเอาข่าวทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ topic มันๆคลิปวิดีโอโดนๆบอกว่าไอทีเจ๋งๆนะฮะนำเสนอคุณผู้ชมนะครับผมสู่หน้าจอเลย1
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงเต็มๆกับพวกเราสองคนครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ 6 วันอิ่มอย่างแน่นอนนะคะ 2 ทุ่มครึ่งจนถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ เวลาดีๆแบบนี้นะพี่นิว
ถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้ไงก็รักษาสุขภาพด้วยกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั่วกรุงเทพเลย
ตกทั้งวันตกทั้งวันฮะ
ทั่วประเทศเลยจ้ะ
จะเดินสวนซะหน่อยเนี่ยนะไม่ได้เลย
ไม่ได้เดินเลยนะจ๊ะ
อดตลอดนะฮะเอาละครับวันนี้ครับ topic ของพวกเรานะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก
เฮ้ย
ความรักอีกแล้วนะครับผมกับเรื่องราวที่บอกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นแบบไหนครับ
กับ
ระหว่างเริ่มจากการเป็นเพื่อนแล้วจบลงที่แฟน
ทำไมต้องจบลงที่แฟนล่ะ
คือเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็เนียนจีบไป
เริ่มจากเป็นเพื่อนแล้วค่อยๆพัฒนาไปเป็นแฟน
ถูกต้อง
หรือว่าจะเริ่มจีบเป็นแฟนไปเลยจ้ะ
เปิดตัวยิ่งใหญ่เลยจีบเลยเป็นแฟนกันไปเลยตั้งแต่แรกนะครับ
ค่ะ
ชอบแบบไหนยังไงนะฮะส่งเข้ามาร่วมคุยกันละกันนะครับที่ 4825555 นะครับผมใครไม่เคยส่งมาอยากส่งมาครั้งแรกเลยเรื่องแฟนนี่แบบว่าพลาดไม่ได้นะฮะพิมพ์
ค่ะ
A เข้ามาก่อนนะครับตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4825555 นะครับผมและถ้าเกิดส่งมา10ข้อความหมดแล้วนี่นะฮะอยากส่งข้อความต่อๆไปเนี่ยง่ายนิดเดียวครับพิมพ์
เออ
B ครับตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4825556 นั่นเองนะครับรวมถึง MMS ของพวกเราด้วยนะครับโชว์หน้าโชว์ตาเข้ามานิดนึงเย็นวันเสาร์อย่างนี้แล้วเนี่ยจะเห็นหน้าพวกคุณซะเหลือเกินนะครับที่ 4825553 นะครับผมเป็น
ค่ะ
MMS 15 บาทต่อ 1 รูปนะครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะเข้าสู่ช่วงแรกของเราเลยดีกว่านะคะกับช่วงข่าว
ครับผม ข่าวซ่า 5 อันดับ
ซ่า5 อันดับสนับสนุนโดย Tree Broadband อินเทอร์เน็ตความเร็ว สูงนะคะเริ่มเลย
โอเคครับ สู่ข่าวซ่าอันดับที่ 5 กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับข่าวนี้นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครูพละคนหนึ่งนะครับที่ไปข่มขืนลูกศิษย์ตัวเองครับจนถูกจับมาดำเนินคดีนะฮะและจบลงนะครับด้วยการฆ่าตัวตายในห้องขัง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวสลดนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับจากวันที่
ยังไงเอ่ย
9 กันยายนที่ผ่านมานะครับจากการที่มีเหตุนะฮะที่มีการจับตัวของนายพยนต์หรือครูแดงนะครับผมวัย
ค่ะ
58 ปีครับอดีตครูพละโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางนะครับผมซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนนะครับและลักพาตัวลูกศิษย์ของตัวเองด้วยนะครับนางสาวอ้อมนามสมมุตินะฮะวัยเพียงแค่
อืม ค่ะ
15 ปีเท่านั้นเองลักพาตัวน้องคนนี้นะครับผมไปหลบกบดานนะฮะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับผมจนทางตำรวจเนี่ยไปตามจับกุมตัวมาได้นะครับแล้วส่งตัวมาที่ลำปางเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับล่าสุดฮะเมื่อเช้าวันนี้เลยนะครับผมทางตำรวจนะครับสภ.เถินนะฮะกำลังดูแลผู้ต้องขังอยู่ก็ทำการเดินตรวจห้องขังทั่วไปตามปกตินะครับ
ม .3 อืม ค่ะ อืม เช้าวันนี้นะ ค่ะ
ก็พบว่านะครับนายพยนต์เนี่ยนะครับได้ใช้ผ้าห่มครับที่ตัวเองห่มอยู่เนี่ย
อืม
ฉีกออกมาเป็นริ้วๆเป็นริ้วๆเป็นแบบเส้นๆนะฮะแล้วก็เอามาแขวนคอตัวเองครับผูกกับกรงขังของห้องขังนะฮะจนเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าผู้ตายอาจจะเกิดความเครียดไงแล้วก็เป็นการหนีความผิดอย่างหนึ่งด้วยนะครับโหจากข่าวนี้ก็สลดหดหู่กันตามกันนะฮะก็ขอฝากไว้2อย่างละกันอย่างแรกเลยนะครับทุกปัญหามีทางออกจริงๆนะฮะปัญหามีไว้แก้ปัญหาเป็นทางออกนะครับทำผิดก็รับผิดไปนะครับพ้นโทษออกมาก็ว่ากันอีกทีนึงการฆ่าตัวตายนี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องราวของแบบใครมีลูกมีหลานเรียนอยู่นะวัยเด็กเนี่ยนะครับดูแลให้ใกล้ชิดนิดนึงแล้วกันเพราะว่าทุกวันนี้แบบว่าภัยอันตรายมันเยอะซะเหลือเกิน
ฉีกเป็นริ้ว ค่ะ เออ อืม ใช่ อืม อืม ค่ะ
นะคุณครูตัวเองก็ไว้ใจไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ใช่แล้วยังไงก็
นะครับ ฝากด้วยละกัน
คิดก่อนทำละกันนะคะ <laughs> คิดไม่ดีก็อย่าไปทำเลยละกันนะคะ
ไปทำเลยดีกว่าโอเคครับ
<laughs> โอเคค่ะต่อกันเลยนะคะที่อันดับที่4ค่ะเสื่อมหนักค่ะโจวัย13ปีนะคะลวงเด็กหญิงวัยเพียงแค่4ขวบนะคะ
โอ้
ลวงไปปั้มหลังตลาดค่ะพี่นิว
โอ้
ชาวบ้านบริเวณท้ายตลาดสดพุทธมณฑลสาย2นะคะถนนพุทธมณฑลสาย2แขวงบางแคเหนือ
ครับ อืม
เขตบางแคเนี่ยนะคะช่วยกันกุมตัวเด็กชายแม็กนามสมมุตินะคะวัยเพียง13ปีเท่านั้นหลังจากที่เตรียมก่อเหตุทำอนาจารเด็กหญิงน้ำฝนนะคะวัย
ครับ อืม
4ขวบน้ำฝนนี่นามสมมุตินะ
อืม
โดยหลอกให้ไปที่ท้ายตลาดนะคะแล้วจับถอดกางเกงค่ะโชคดีที่ผู้ปกครองของเด็กหญิงเนี่ยวิ่งมาพบทันก่อนที่จะแจ้งความแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หลักสองไปนะคะทั้งนี้เนี่ยจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ปกครองของเด็กหญิงน้ำฝนเนี่ยนะเขาก็ขายของอยู่ภายในตลาด
โอ้ย อืมเป็นแม่ค้า
แล้วก็ปล่อยให้แบบว่าลูกเนี่ยไปเล่นตามแบบเล่นตามเด็กๆอ่ะ
ก็วิ่งเล่นในตลาดนะ
ใช่จนกระทั่งนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยลูกสาวฉันหายตัวไปจึงได้ตามหานะคะจนถึงท้ายตลาดก่อนที่จะเห็นสภาพลูกสาวเนี่ยอยู่บนตักสภาพเปลือยเปล่านะคะส่วนเด็กชายแม็กซ์เนี่ยอยู่ในสภาพท่อนล่างกางเกงถูกดึงลงต่ำค่ะ
โอ้ ย อ๋อดึงเกงตัวเองลงมาละอืม
ใช่ตนจึงตะโกนให้ชาวบ้านเนี่ยนะคะรีบมาจับกุมตัวค่ะล่าสุดจากการตรวจร่างกายของเด็กหญิงน้ำฝนนะคะไม่พบร่องรอยถูกล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใดส่วนผู้ก่อเหตุนะยังไม่สามารถสอบปากคำได้เนื่องจากอยู่ในสภาพที่บอบช้ำนะคะได้รับบาดเจ็บจากการไล่จับกุมตัวนั่นเองนะคะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเตรียมสอบปากคำและดำเนินการทางกฎหมายต่อไปแล้วค่ะ
ครับ ครับ แน่นอน โหเป็นเรื่องราวของความเสื่อมโทรมลงนะของสังคมบ้านเรานะ
13 ขวบนี่เราม
13 ขวบนี่ม .1 ม.1
.1 ป่ะ
ยังเด็กๆอยู่เลย
4 ขวบนี่อนุบาล2ค่ะ
โอ้โหอนุบาล2
พี่นิว
ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่เหมือนกันนะน้องคนนี้นะฮะยังไงก็ตามนะครับใครมีลูกมีหลานนะฮะเล็กๆเด็กๆอยู่ผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะเด็กผู้ชายก็อันตรายเหมือนกันนะ
ใช่ ฝากผู้ปกครองด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกจับไปบอกว่าทำทางเพศได้เหมือนกันนะครับฝากดูแลใกล้ชิดหน่อยละกันเพราะว่าทุกวันนี้อย่างที่บอกนะฮะเรื่องราวของการกระทำทางเพศอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วพี่นิว
นะฮะยังไงก็ฝากตักเตือนหน่อยละกันนะครับเราดูแลเขาตลอดแต่ว่าการสั่งสอนครับการอบรมที่ดีนะฮะสอนให้เขาจักเอาตัวรอดเป็นยอดดีได้เนี่ยนะครับฝากหน่อยละกันนะฮะ
ค่ะอืม
คือบุตรหลานของคุณเองด้วยนะ
ใช่แล้ว
โอเคครับสู่ข่าวอันดับที่ 3 กันเลยและการข่าวนี้นะฮะเกี่ยวข้องกับ UFO อีกแล้วนะครับผมเมื่อสื่อนอกค้รับ
อีกแล วชอบ
เผยคลิป UFO โผล่ฮะขณะเครื่องบินฮอกกี้น้ำแข็งของรัสเซียตกครับ
อื
ข่าวนี้เป็นข่าวซ้อนข่าวนะข่าวนี้เป็นข่าวเครื่องบินตกที่น่าแบบหดหู่น่าสลดใจมากๆเลยนะครับซึ่งหลังจากที่เครื่องบินนะครับรุ่นยักษ์
ม อ่า ค่ะ
42 นะฮะซึ่งมีนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งครับทีมโลโคโมทีฟยาโรสลาวิลนะครับเป็นแชมป์ของกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งรัสเซียเลยนะทีมแชมป์ของรัสเซียเลยนะฮะเกิดตกสู่พื้นโลกจะมีผู้เสียชีวิตในครั้งสิ้นเนี่ยนะครับผม
อืม ค่ะ
43 รายนะฮะรอดชีวิตเพียง 2 คนในเมืองกับว่าเมืองยาโรสลาวิลนะครับใกล้แม่น้ำวอลกาเมื่อวันที่
อืม
7 กันยายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับซึ่งเครื่องบินดังกล่าวนะฮะกำลังเดินทางไปแข่งเลยนะครับที่กรุงมินสก์เมืองหลวงของเบลารุสนะครับผมในก็ตามนะเหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์น่าสลดนะอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือคลิปวิดีโอนี้ครับ
ค่ะ อืม เก่งๆทั้งนั้น ฮะ
นี่คือควันของเครื่องบินที่ตกลงมาครับเขาบอกว่าในคลิปนี้นะฮะมีภาพของ UFO ปรากฏออกมาด้วยนี่เห็นไหม ขางๆกับควันที่เครื่องบินเนี่ยตกลงไปฮะ
เฮ้ย้ ไม่ ต่ำมากเลยพี่นิว
ถูกต้องนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับถูกเผยแพร่โดยนายอเล็กซี่วัย
ร่อนต่ำมาก
30 ปีนะครับเป็นคนที่สนใจในเรื่องราวของ UFO เนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งจะเห็นในคลิปวิดีโออย่างที่บอกนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่มีควันพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าของเครื่องบินตกนะครับนี่คือทีมฮอกกี้น้ำแข็งของเขานะฮะซึ่งเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยมากเพราะว่าเขามีการคาดว่าผู้
ค่ะ
UFO เนี่ยนะ
อืม
มันจะชอบมาแอบดูสนใจเรื่องราวของโลกเราที่แบบมีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็จะมาดู
ช่วงหลังมาดูบ่อยนะ
หลายเหตุการณ์เลย เขาบอกว่าตอนสึนามิที่ผ่านมาของญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะก็มีภาพ
ช่วงหลังมาดูบ่อยนะ
UFO เหมือนกันที่โผล่มาดูสึนามิของที่ญี่ปุ่น
โอ้
หรือแม้แต่แบบเหตุการณ์พิธีนะครับเสกสมรสของเจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลสตันเนี่ยนะครับก็มีภาพ UFO เหมือนกันนะครับอยู่ปรากฏอยู่เหนือมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ด้วย
เออ ที่ดาวอื่นเขาคงมีแบบ CNN มารายงานข่าวว่าเฮ้ยวันนี้มีกิจกรรมของโลกมนุษย์นะ
รายงานข่าว ถูกต้องตอนนี้โลกมนุษย์
ลงมาทำข่าวนิดนึงหรืออะไรประมาณนี้
ก็เป็นไปได้นะว่าทำข่าว
แต่ช่วงหลังนี้เราเห็นข่าว UFO บ่อยมากเลยเพื่อนๆ
บ่อยมากทุกวัน
คลิปตลอดในเว็บไซต์ Mthai ของเรานี่แบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะล่าสุดที่รายงานไปนี่คือที่ประเทศจีนแต่ว่าวันนี้โผล่มาอีกแล้วที่ประเทศรัสเซียนะคะ
ถูกต้องครับ
อยู่ที่วิจารณญาณด้วยละกันว่าจะเชื่อหรือเปล่านะคะแต่เท่าที่เห็นภาพเมื่อกี้แล้วก็
แฟงเชื่อไหม
ก็ 50-50ละอ่ะเห็นอันนี้ก็ 50-50 แล้วกัน
50-50 มันจะเป็นอะไรที่อีก ยูเอฟโอ ล่ะเป็นแบบว่าแสงสีดำๆพุ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย จะมีอะไรอีกใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะโอ้
เออเออ
เอาละเก็บไปคิดเป็นการบ้านแล้วกัน
ครับ
<laughs> ต่อกันเลยนะคะที่อันดับที่ 2 ค่ะน้ำป่าพัดถล่มอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเสียชีวิต
อืม
3 คนค่ะแล้วก็สูญหายอีก 7 คนนะคะ
อื มครับ
จากกรณีน้ำป่าพัดถล่มที่แบบว่าฝนเนี่ยได้ตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงจนทำให้เมื่อเวลา 2 นาฬิกานะคะของวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้
ครับผม
อะไรอย่างนี้เกิดเหตุน้ำป่าและก็ดินโคลนถล่มทับบ้านเรือนราษฎรในหมู่บ้านห้วยเดือตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิต
เออ
3 รายแล้วก็สูญหาย 7 รายค่ะบ้านเรือนราษฎรหมู่ที่ 2 3 4 5 ตำบลน้ำไผ่นะคะได้รับความเสียหาย
น่าสงสารมาก
60 หลังคาเรือนนี่คือเสียหายทั้งหลังเลยนะคะส่วน
ครับ
40 หลังคาเรือนเนี่ยที่เหลือแบบว่าเสียหายบางส่วนค่ะเขาก็ในขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงใช้เครื่องจักรกลขนาดใหญ่เข้าไปตักเศษหินแล้วก็เศษไม้ตลอดทั้งแบบว่า วันที่ 9 กันยายนนี้นะคะเพื่อเชื่อมเส้นทางจากหมู่บ้านที่เขาไปตักเศษหินเศษไม้นะ
อ่าอ่าอ่า
เชื่อมเส้นทางจากหมู่บ้านห้วยเดือไปยังบ้านต้นขนุนนะคะรวมทั้งอีก 2 หมู่บ้านที่น้ำป่าเนี่ยพัดถล่มนะคะเพื่อให้การช่วยเหลือเนี่ยเขาเรียกว่าสะดวกขึ้นทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจบางส่วนนะคะได้ระดมกำลังออกตามหาชาวบ้านที่สูญหาย7รายเนี่ยนะคะ
ครับ
ตามลำน้ำห้วยคอมตำบลน้ำไผ่ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากมากเลย
อืม
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเขาเรียกว่า ได้สร้างลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่โรงเรียนบ้านต้นขนุนนะคะเพื่อใช้เป็นจุดลำเลียงสิ่งของบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
ด้วยอากาศยานในการเข้าไปช่วยเหลือ ชาวบ้านผู้ประสบภัยเนี่ยคือสร้างลานไว้เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน
อ่าอ่า อ่า คอปเตอร์จะได้ไปลงได้นะฮะ
ใช่แล้วสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะมีพื้นที่เสี่ยงน้ำป่าไหลหลาก4อำเภอคืออำเภอลับแล
อืม ครับ
อำเภอท่าปลานะคะอำเภอปากท่าอำเภอบ้านโคกนะคะซึ่งชาวบ้านในหวาดกลัวมากเลยว่าถ้าเกิดว่าฝนตกหนักแบบผิดปกติหนักต่อเนื่องเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากแบบนี้อีกตอนนี้ก็เลยจับตานะคะเฝ้าดู
ครับ อืม เออ โอ้โห
24